มีใครรู้สึกว่าชีวิตมันเบื่อๆไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างไหมครับ ถ้าคุณกำลังรู้สึกอย่างนั้นอยู่น่าจะเป็นสัญญาณว่าคุณยังไม่เคยเล่น Elden Ring โอเค เริ่มไม่ค่อย joy ละนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังขาดงานอดิเรกดีๆติดตัวอยู่ ในคลิปนี้ครับผมเลยจะมาชวนทุกๆท่านมาเรียนรู้งานอดิเรกทั้ง 3 หมวดที่ควรจะเริ่มทำเพื่อทำให้ชีวิตของเรากลับมาสนุกและมีความหมายอีกครั้งครับ และแน่นอนว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Elden Ring เลยนะครับในคลิปนี้ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงวัยเรียนก็ยิ่งดีเลยครับ เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรามีอิสรภาพในการเลือกทำสิ่งต่างๆได้อย่างเต็มที่ ลองคิดดูว่าถ้าคุณมีงานอดิเรกทั้ง 3 หมวดนี้ นอกจากคุณจะมีชีวิตที่มีความหมายขึ้นแล้ว ก็ยังช่วยให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และน่าสนใจมากขึ้นด้วย ไม่รอช้าเรามาดูกันที่หมวดแรกครับ นั่นก็คือ physical hobby หรืองานอดิเรกด้านร่างกาย งานอดิเรกหมวดนี้นะครับคือสิ่งที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะสำหรับผู้ชายทุกๆคน เพราะแน่นอนว่าผู้ชายที่ร่างกายแข็งแรงหุ่นสวยๆลีๆเนี่ยก็จะดูโดดเด่นกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกาย โดยวิธีการทำงานอดิเรกในหมวดนี้เนี่ยแน่นอนว่าผมกำลังพูดถึงในเรื่องของการยกเวท และวิธีการที่ดีที่สุดเลยก็คือการเข้ายิม ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราสามารถเข้ายิมออกกำลังกายได้เป็นประจำอย่างน้อย 3 วันต่อสัปดาห์เนี่ยก็จะสร้างความแตกต่างในชีวิตได้อย่างมหาศาลเลยนะครับและผมรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเมื่อเราเห็นตัวเองแข็งแรงขึ้นหุ่นดีขึ้น เราก็จะรู้สึกอยากจะออกกำลังกายต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันสนุกกับการที่ได้เห็นตัวเองดูดีขึ้นในทุกๆวัน ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยคือวิธีการ grow up ที่ดีที่สุดที่ทุกคนสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับส่วนในงานอดิเรกหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับก็คือ martial art หรือว่าศิลปะการต่อสู้ เพราะเราก็คงจะไม่อยากจะแค่ดูดีหุ่นสวยอย่างเดียวถูกต้องไหมครับอย่างน้อยถ้าแข็งแรงแล้วก็ต้องใช้ได้จริงด้วย โดยการเรียนศิลปะการต่อสู้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันหลายแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยไทย boxing จีสูหรือว่าจะเป็นเทควันโด โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะชอบ boxing ที่สุดนะครับเพราะรู้สึกว่ามันใช้ได้จริงในหลาย ๆ สถานการณ์ เวลาเจอนักเลงข้างถนนก็จะได้พร้อมใส่เดี่ยวได้เลยอันนี้เป็นแค่มุกนะครับอย่าไปทำตามจริง และ boxing เนี่ยก็ยังเป็นวิธีการ cardio ที่ดีมาก ๆ นะครับใครที่ยังไม่เคยเรียนศิลปะการป้องกันตัวเนี่ยผมก็แนะนำมาก ๆ นะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ในการป้องกันตัวเอง และยังปกป้องคนรอบข้างได้ด้วย ใครที่มีงานอดิเรกในหมวดนี้นะครับก็จะมีพื้นฐานชีวิตที่ดีมากๆ เพราะสุดท้ายแล้วสุขภาพคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ดังนั้นวันนี้เรามาเริ่มทำ physical hobby ด้วยกันเข้าฟิตเนสกันครับ ถัดไปจากงานอดิเรกด้านร่างกายนะครับก็ต้องต่อด้วยงานอดิเรกที่ใช้สมอง หรือในภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า cerebral hobby โดยงานอดิเรกหมวดนี้เนี่ยจะมีความสำคัญตรงที่ว่ามันจะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้กับเรา เป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อนำไปต่อยอดในชีวิต โดยหนึ่งในงานอดิเรกหมวดนี้ที่ผมแนะนำเลยเนี่ยก็คือการอ่านหนังสือไม่ว่าจะเป็นหนังสือจิตวิทยา หนังสือพัฒนาตัวเอง หรือหนังสือหมวดใดก็ได้ที่ทำให้เราเนี่ยฉลาดมากขึ้น มีความรู้เพิ่มขึ้น โดยผมแนะนำการอ่านหนังสือเพราะว่ามันเป็นการลงทุนในความรู้ที่ถูกและเร็วที่สุด ลองคิดดูนะครับว่าเราซื้อหนังสือมาราคา 300 บาท แต่เนื้อหาหรือว่าบทเรียนในนั้นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาลเลยนะครับ หนังสือเล่มนั้นเนี่ยอาจจะตีมูลค่าไม่ได้ด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราได้รับมา โดยส่วนตัวนะครับผมจะอ่านในช่วง 15-30 นาทีก่อนนอน หรือตอนไหนก็ตามที่ผมว่าง ถ้าใครรู้สึกว่า 15 นาทีเนี่ยมันฟังดูนานไป ก็อาจจะลองลดลงมาเหลือสัก 5 นาทีต่อวันก็ได้ครับ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าหลักๆ แล้วเนี่ยเราต้องการสร้างนิสัยแห่งการเรียนรู้ และการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอนี่แหละครับที่ทำให้เราไปได้ไกล นอกจากการอ่านหนังสือแล้วเนี่ยผมก็ยังแนะนำในเรื่องของการเรียนเขียนโปรแกรมนะครับซึ่งเราสามารถเรียนได้จากข้อมูลฟรีที่มีอยู่บนอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลย โดยตอนนี้เนี่ยผมกำลังเรียนคอร์ส Computer Science ของมหาวิทยาลัย MIT อยู่ หลายๆคนที่ไม่ได้จะไปสาย IT เนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่ามันจำเป็นหรือเปล่าที่เราจะต้องมาเรียนเขียนโปรแกรม ผมก็มีเหตุผลให้อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันได้กลายเป็นหนึ่งใน skill พื้นฐานที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีติดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหมือนกับเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเรียนเลขทั้งๆที่มีเครื่องคิดเลขแล้วเพราะว่ามันคือ skill พื้นฐานของชีวิตและการเขียนโปรแกรมก็ได้เป็นหนึ่งใน skill พื้นฐานในยุคของเศรษฐกิจดิจิทัลที่เรากำลังอยู่ณขณะนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดังนั้นเรียนไว้ไม่เสียหายครับอาจจะไม่ได้เอาไปใช้พัฒนาโปรแกรมอะไรใหญ่โตแต่เราอาจจะได้ใช้มันในการต่อยอดจากสิ่งที่เราทำในอนาคตก็เป็นได้ครับส่วนใครที่กำลังจะไปเรียนสายไอทีอยู่แล้วก็ยินดีด้วยครับเพราะว่าทักษะการเขียนโปรแกรมเนี่ยคือหนึ่งในทักษะที่สร้างเงินได้เยอะที่สุดเรียนไว้รับรองว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนมองข้ามนะครับก็คือการเขียนการเขียนเนี่ยคือหนึ่งในทักษะที่จำเป็นมากในยุคนี้นะครับแต่ในยุคนี้เนี่ยเราเขียนน้อยลงไปเยอะการเขียนในที่นี้เนี่ยผมกำลังพูดถึงเรื่องของการเขียนบทความการเขียนโพสต์เพราะใครที่สามารถสื่อสารผ่านการเขียนบนโลกออนไลน์ได้ดีเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้เยอะมากๆโดยวิธีการฝึกเขียนที่ผมแนะนำเลยเนี่ยก็คือการทำ freewriting หรือการจับเวลาแล้วก็เขียนสิ่งที่ตัวเองกำลังคิดอยู่ในหัวแบบไม่ยกหัวปากกาเลยซึ่งถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกๆวันเราก็จะมีทักษะการเขียนที่ดีมากขึ้นสามารถนำไปต่อยอดในเรื่องของการเขียนบล็อกโพสต์หรือว่าเขียนบทความก็ได้ซึ่งถ้าใครสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะสามารถสร้างฐานแฟนคลับที่รออ่านบทความของเราได้นั่นเองนี่ยังไม่รวมประโยชน์อื่นๆอีกนะครับว่าคุณจะเป็นคนที่คิดเป็นระบบมากขึ้นเรียบเรียงความคิดได้ดีขึ้นอันนั้นเป็นผลพลอยได้อย่างคลิปนี้ที่ทุกคนกำลังดูกันอยู่ผมก็ต้องอาศัยทักษะการเขียนที่สั่งสมมานานในการเรียบเรียงข้อมูลให้ออกมาเข้าใจง่ายที่สุดนอกจากงานอดิเรกทั้ง3ที่ผมพูดมาแล้วเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการเรียนภาษาการเล่นหมากรุกที่รวมอยู่ในหมวดนี้ด้วยแต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามครับอย่างน้อยขอแค่เราจัดเวลาให้กับงานอดิเรกด้านนี้อย่างน้อย10นาทีในทุกๆวันเราจะเป็นคนที่ฉลาดและคิดได้อย่างเฉียบคมมากขึ้นอย่างแน่นอนครับงานอดิเรกด้านสุดท้ายนะครับก็คืองานอดิเรกเชิงสร้างสรรค์หรือว่า creative hobby ซึ่งงานอดิเรกหมวดนี้เนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันครับเพราะมันเป็นงานอดิเรกที่ทำให้ชีวิตของเรามีสีสันมากขึ้นลดความเครียดได้เป็นอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปะการเล่นดนตรีหรือการสร้างคอนเทนต์โดยงานอดิเรกหนึ่งที่ผมชอบมากเป็นพิเศษเลยครับก็คือการเล่นกีตาร์เพราะรู้สึกว่าการเล่นกีตาร์เนี่ยมันทำให้ชีวิตของผมเติมเต็มแล้วก็ในวันที่เครียดๆเนี่ยผมก็ยังมีเสียงดนตรีให้พร้อมคลายเครียดได้เสมอลองดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นดนตรีไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดกลองกีตาร์ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะฝึกยากหน่อยแต่พอฝึกเล่นได้สักเพลงแล้วเนี่ยเพลงต่อไปจะฝึกง่ายขึ้นและเล่นไปร้องไปได้อย่างแน่นอนครับส่วนอีกงานอดิเรกหนึ่งที่ดีมากๆนะครับก็คือศิลปะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับผมฝึกวาดรูปตัวละครจากอนิเมะหลายๆเรื่องซึ่งตอนนั้นผมขอบอกเลยว่าเป็นช่วงที่สนุกมากวาดไปน่าจะ100แผ่นได้แล้วตอนนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้วาดมาสักพักแล้วนะครับเพราะว่าผมได้เปลี่ยนไปเป็นงานอีกงานอดิเรกหนึ่งที่อยู่ในหมวดนี้เช่นกันซึ่งก็คือการทำคอนเทนต์การทำคอนเทนต์เนี่ยก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปกคลิปที่ต้องใช้ทักษะ graphic design และยังต้องใช้ทักษะในเรื่องของการตัดต่อคลิปวิดีโออีกให้ออกมาเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนกำลังดูอยู่กันในช่องของผมซึ่งผมก็รักในการทำคลิปสไตล์นี้มากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเติมเต็มในการใช้ชีวิตของผมได้พอสมควรเลยและอีกงานอดิเรกหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือการทำอาหารลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณเนี่ยสามารถทำอาหารได้อร่อยมันก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิตมากๆนะครับเพราะเราเนี่ยต้องกินอยู่แล้วในทุกๆวันแถมเวลาไปบ้านเพื่อนเนี่ยถ้าคุณทำอาหารเป็นเพื่อนๆก็จะขอให้คุณเนี่ยเป็นคนทำอาหารให้ ซึ่งก็จะทำให้บรรยากาศเนี่ยมันสนุกแล้วก็คลึกครื้นมากขึ้นด้วยครับพอเรารู้งานอดิเรกทั้ง3หมวดนี้แล้วต่อไปก็ถึงขั้นตอนของการลงมือทำโดยช่วงเวลาในการทำงานอดิเรกที่ดีที่สุดก็คือช่วงเวลาที่เราว่างครับอย่างน้อยเนี่ยเราควรจะแบ่งเวลามาสัก1ชั่วโมงหรือถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นสัก30นาทีในช่วงพักเที่ยงก็ได้ให้เราเนี่ยเอาเวลาตรงนั้นไปทำงานอดิเรกที่เราอยากจะทำและพยายามทำแบบนี้ให้เป็นนิสัยครับโดยทุกคนยังจำวิธีการจัดระเบียบชีวิตด้วย calendar จากคลิปนี้กันได้ไหมครับก็ให้ใช้เป็นวิธีการนี้ได้เลยครับสำหรับการใส่สล็อตเวลาทำงานอดิเรกลงไปในช่วงเวลาว่างส่วนระหว่างทางก็อย่าลืมเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานอดิเรกตรงนั้นด้วยเช่นการฝึกเล่นแท็บกีตาร์วิธีการออกกำลังกายเบื้องต้นหรือถ้าจริงจังขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นการลงเรียนตัวต่อตัวเช่นการหาคุณครูสอนต่อยมวยหรือว่าสมัครเข้าโรงเรียนสอนดนตรีเพราะการเรียนรู้ไปด้วยทำไปด้วยจะช่วยเราสามารถทำงานอดิเรกตรงนั้นได้ดีและเร็วมากขึ้นและพอถึงจุดหนึ่งที่เราเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยชีวิตของเราก็จะรู้สึกเติมเต็มอย่างบอกไม่ถูกเลยครับและนี่คืองานอดิเรกทั้ง3หมวดที่ผมเอามาฝากให้กับทุกคนในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยควรจะมีงานอดิเรกเป็นของตัวเองเพราะเราเนี่ยจะได้สนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้นและผมหวังว่างานอดิเรกทั้งหมดที่ผมพูดไปในคลิปนี้เนี่ยจะมีอย่างน้อย1อย่างที่แต่ละคนจะสามารถเลือกและนำไปปรับใช้ได้ครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ต่อไปให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับอย่าลืมดื่มน้ำเยอะแล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ